สวัสดีครับ ผมพลพาวนะครับ จะมา present เรื่อง Hidden Markov Models for Sepsis Classification นะครับ ซึ่งหัวข้อที่เราจะพูดถึงกันนะครับ ก็จะมี หนึ่ง Introduction สอง Methods สาม Results สี่ Discussion และ ห้า Conclusion ครับ ซึ่งหัวข้อที่ หนึ่ง นะครับหรือ Introduction บทนำ ซึ่งวิจัยที่เรานำมานะคะก็คือเกี่ยวกับภาวะ sepsis นั่นเอง ซึ่งภาวะ severe sepsis ใน ไอ ซี ยู นะคะ เป็นปัญหาที่ต้องการการวินิจฉัยที่เร็วและแม่นยำนะคะ ซึ่งโมเดลก่อนหน้าเนี่ย Kernel Density Classifier เนี่ยสามารถแยกแยะผู้ป่วยได้ดี แต่ไม่มีการใช้ข้อมูลต่อเนื่องตามเวลา งานนี้จึงใช้ Hidden Markov Model หรือ HMM นะคะเพื่อวิเคราะห์ Hidden State ของผู้ป่วย เช่นภาวะ sepsis ที่ไม่เห็นได้ชัด แถมงานก่อนหน้านะคะได้ใช้ HMM ในปัญหาที่คล้ายกัน เช่น ติดตามทารกแรกเกิด หรือวิเคราะห์ lactate แต่ไม่ได้ใช้ข้อมูล physiological ที่ครอบคลุมแบบในงานนี้ครับ ซึ่ง sepsis classification เนี่ยคืออะไรนะครับ sepsis classification เนี่ยคือการเอ่อแบ่งระดับความรุนแรงของภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสี่ระดับก็คือ SIRS sepsis severe sepsis แล้วก็ septic shock นะครับ ซึ่งเรามารู้จักกับ SIRS ก่อน หรือ Systemic Inflammatory Response Syndrome ในภาวะ sepsis คือสภาวะที่ร่างกายนะคะมีการอักเสบทั่วระบบร่วมกับมีการติดเชื้อ โดยวินิจฉัยว่ามี sepsis เมื่อมีอาการ SIRS และมีหลักฐานการติดเชื้อที่ยืนยันแล้วครับ เช่นผลแลบบ่งชี้ติดเชื้อ ซึ่งหมายถึงการตอบสนองต่อการติดเชื้อในร่างกายนั่นเอง ซึ่งเกณฑ์การวินิจฉัย SIRS นะครับ ซึ่งต้องมีอย่างน้อยเนี่ยสองอย่างจาก สี่ ข้อ ก็คือ หนึ่ง อุณหภูมิร่างกายนะครับ ต้องน้อยกว่าสามสิบหกองศาเซลเซียส หรือมากกว่า สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส สอง. อัตราการเต้นของหัวใจหรือ heart rate นะครับ ต้องมีมากกว่า เก้าสิบ ครั้งต่อนาที สาม. อัตราการหายใจหรือ respiratory rate ต้องมากกว่า ยี่สิบ ครั้งต่อนาที หรือ พี เอ ซี โอ ทู เนี่ย น้อยกว่า สามสิบสองมิลลิเมตรประหลอด สี่ จำนวนเม็ดเลือดขาวหรือ white blood cell เนี่ยต้องมากกว่า หมื่นสองพัน ลูกบาศก์มิลลิเมตร หรือน้อยกว่า สี่พัน ลูกบาศก์มิลลิเมตร หรือมี immature neutrophil เนี่ยมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งความสัมพันธ์กับ sepsis นะคะหากผู้ป่วยเกิดสภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ย จะสามารถเกิดได้ตั้งแต่ต้นยันจบ สี่ สภาวะเลยก็คือ หนึ่ง. SIRS เป็นภาวะอักเสบทั่วร่างกายจากสาเหตุใดก็ได้ จะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อก็ได้ครับ ส่วน sepsis คือภาวะ SIRS ที่สงสัยว่าเกิดจากการติดเชื้อหรือมีหลักฐานว่ามีการติดเชื้อยืนยัน สาม. Severe sepsis คือภาวะ sepsis ที่มีภาวะอวัยวะทำงานผิดปกติ หรือ organ dysfunction ร่วมอยู่ด้วย ส่วนอันที่ สี่ septic shock นะคะ เป็น severe sepsis ที่มีความดันโลหิตต่ำมาก และไม่ตอบสนองต่อการให้สารน้ำหรือ fluid resuscitation ค่ะ แล้วทำไมต้องใช้ Hidden Markov Model นะครับ ซึ่งที่วิจัยเนี่ยใช้ Hidden Markov Model นะครับ ให้เรานึกว่าเราเห็นเพียงผลลัพธ์ของระบบ แต่เราไม่ได้เห็นสาเหตุภายในทำให้โมเดล HMM เนี่ยต้องมีการเดา state จากสิ่งที่เห็น และที่สำคัญนะครับ Hidden Markov Model เนี่ยนะเป็นโมเดลเชิงสถิติที่ใช้ข้อมูลแบบระดับเวลา time series เพื่อทำนายสถานะที่ซ่อนอยู่โดยอาศัย transition probabilities และ emission probabilities ซึ่งเหมาะกับงานที่มีข้อมูลเปลี่ยนไปตามเวลา เช่นสัญญาณชีพของผู้ป่วยเป็นต้นครับ ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆก็เหมือนอย่างเช่นการที่เราเห็นถนนเปียก หรือเห็นคนถือร่ม เราสามารถคาดว่าข้างนอกเนี่ยมีฝนตกอยู่ โดยที่เราไม่เห็นเม็ดฝนนั่นเอง ซึ่งโครงสร้างของ Hidden Markov Model นะครับ ก็จะมี สาม ส่วนด้วยกัน แต่เรามารู้จักกันเนาะว่า Hidden Markov Model คืออะไร ซึ่ง Hidden Markov Model เนี่ยเป็น Machine Learning รูปแบบ Supervised Learning เนื่องจากมีการใช้ Label ที่กำหนดจากนิยามทางคลินิก ซึ่งมี สอง Hidden State ที่จะกล่าวในขั้นตอน Methods นั่นเอง ซึ่ง สาม ส่วนของ Hidden Markov Model นะครับ ก็มีจะมีประกอบไปด้วย หนึ่ง Hidden States สถานะที่มองไม่เห็น เช่น SIRS Sepsis Severe Sepsis Septic Shock แต่ในการวิจัยนะคะ จะทำให้ลดเหลือ สอง Hidden States ด้วยกัน ส่วนประกอบที่ สอง คือ Transition Probabilities โอกาสที่สถานะจะเปลี่ยนจาก State A ไปเป็น State B ภายในเวลาหนึ่งช่วง เช่น Sepsis เปลี่ยนไปเป็น Severe Sepsis เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าสอง Severe Sepsis ไป Sepsis เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่เจ็ด ระบบจะบอกว่าสถานะจริงของโรคนะคะ เปลี่ยนแปลงอย่างไรเมื่อเวลาผ่านไป ส่วนองค์ประกอบที่ สาม คือ Emission Probabilities หรือ Output Method เป็นความน่าจะเป็นของสิ่งที่เรามองเห็นได้เมื่ออยู่ในแต่ละ state เช่น ถ้าอยู่ใน state sepsis ชีพจรมีโอกาสอยู่ที่ค่าไหน ถ้าเป็น severe sepsis อุณหภูมิควรสูงหรือต่ำแบบไหน ซึ่งในงานนี้นะครับใช้ kernel density estimate เพื่อประมาณ distribution นะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับก็คือหัวข้อ methods หรือวิธีการ ซึ่งในวิธีการคำนวณในแบบ Hidden Markov Model เพื่อประเมินสถานการณ์ที่มองไม่เห็นนะครับ จะมีขั้นตอนดังนี้ก็คือ สองจุดหนึ่ง เตรียมข้อมูล ศึกษาแบบ Case Control จากผู้ป่วย สองสิบหก คนจาก ไอ ซี ยู รวมเวลาทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่สิบแปด ชั่วโมง จากนั้นตัดข้อมูลที่ผิดเงื่อนไขออกจนเหลือ หกพันห้าร้อยห้าสิบ ชั่วโมง เพื่อใช้ในการ Training Testing และใช้ข้อมูล Vital Signs รายชั่วโมงได้แก่ Temperature เอช อาร์ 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 เอส บี พี ดี บี พี เอส ไอ อาร์ เอส Score Model Based Insulin Sensitivity ใช้เกณฑ์ เอ ซี ซี พี เอส ซี ซี เอ็ม Sepsis Definition นะครับ เพื่อแบ่งระดับภาวะของการติดเชื้อก็จะมี SIRS Sepsis Severe Sepsis Septic Shock สองจุดสอง นะครับก็คือนิยามการติดเชื้อ ซึ่งปกตินะครับการติดเชื้อจะแบ่งเป็นแบบ SIRS ไป Sepsis ไป Severe Sepsis ไป Septic Shock แต่เพื่อทำให้โมเดลทำงานง่ายขึ้นนะครับ วิจัยนี้จะมีการลดเหลือเพียง สอง คลาส คือ controls คือจะประกอบด้วย SIRS บวก sepsis เป็น สี่พันแปดร้อยหกสิบ ชั่วโมง กับ cases ซึ่งมี severe sepsis บวก septic shock รวมกันเป็น สี่พันแปดร้อยหกสิบ ชั่วโมง โดยจำนวนชั่วโมงในแต่ละระดับนะคะ มีค่าในตารางข้างล่างเลยก็คือ SIRS มี พันห้าสิบสอง ชั่วโมง sepsis มี สามพันแปดร้อยแปด ชั่วโมง severe sepsis มี พันห้าสิบห้า ชั่วโมง และ septic shock มี หกพันเอ้ย หกร้อยสามสิบห้า ชั่วโมงค่ะ
สำหรับหัวข้อที่ สองจุดสาม นะครับ การเลือกสถิติการประเมินล่วงหน้า ผู้วิจัยเนี่ยได้ใช้มาตรวัดความแม่นยำ โดยใช้มาตรวัดดังนี้ครับ หนึ่ง. Sensitivity และ specificity ครับ Sensitivity เนี่ยคืออะไร มันคือจำนวนของคนที่เป็นโรคเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรทั้งหมดนะครับ ส่วน specificity เนี่ย มันหมายถึงผู้ป่วยที่มีผลเป็นบวก แต่บวกแล้วจะเป็นโรคจริง หรือไม่เป็นโรคเนี่ย จะมีโอกาสสูงมากขนาดไหนครับ โดยในที่นี้นะครับ ค่า specificity เนี่ย เราจะพิจารณาที่ one specificity ครับ เพื่อนำมาใช้ในการคำนวณค่า A U C หรือ area under the R O C curve ก่อนที่เราจะไปเข้าใจในตัวของ A U C เนี่ย เราต้องไปทำความรู้จักกันก่อนว่าค่า R O C เนี่ยมันคืออะไร R O C curves นะครับ ก็คือความกราฟความสัมพันธ์ ระหว่าง sensitivity แล้วก็ค่า one specificity โดยเครื่องมือในการวินิจฉัยเนี่ย ควรจะมีค่า R O C curve เนี่ยครับ ชิดซ้ายบน เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่มันมีค่า R O C ชิดซ้ายบนเนี่ย นั่นหมายถึงมี sensitivity และ one specificity ที่สูง ซึ่งก็จะสอดคล้องกับการคำนวณของค่า A U C นั่นเอง ซึ่งค่า A U C เนี่ยยิ่งสูงก็จะเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟเยอะถูกไหมครับ ยิ่งพื้นที่ใต้กราฟเยอะเท่าไหร่เนี่ย นั่นก็หมายถึงว่าประสิทธิภาพการทำงานเนี่ย มันก็สูงเช่นกัน โดยค่า A U C ที่เหมาะสมนะครับ ก็คือควรจะมีค่ามากกว่า ศูนย์จุดเก้า ก็คือมีความแม่นยำสูง ส่วนถ้า A U C เนี่ยมันเท่ากับ หนึ่ง ก็คือโมเดลนั้นเนี่ย perfect มากเลยครับ มาตรวัดถัดมาเลยก็คือค่า L H R หรือก็คือ likelihood ratios ค่า likelihood ratios คืออะไร มันคืออัตราส่วนของความน่าจะเป็นของผลในการตรวจกลุ่มคนที่เป็นโรคเทียบกับคนไม่เป็นโรค โดยเราจะแบ่งเป็น R H L H R บวก แล้วก็ L H R ลบ L H R บวกเนี่ยคือโอกาสที่จะเป็นโรค ส่วน L H R ลบอันเนี้ยคือโอกาสที่จะไม่เป็นโรค โดยค่าเหล่านี้มันจะส่งผลต่อการเทียบการเปลี่ยนแปลงครับระหว่าง post test กับ pre test โดยค่าที่เหมาะสมนะครับคือค่า L H R บวกเนี่ยควรจะต้องมากกว่า สิบ และค่า L H R ลบควรจะต้องน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ซึ่งลักษณะเนี้ยมันหมายถึงว่าตัวผลการวิจัยของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงของ post test เทียบกับ pre test ที่มาก ซึ่งจะส่งผลต่อการวินิจฉัยครับ ตัวมาตรวัดถัดมาเลยคือค่า D O R Diagnosis Odds Ratio ตัว Diagnosis Odds Ratio เนี่ย มันคืออัตราส่วนของการวินิจฉัย โดยคิดมาจากการเอา L H R บวกส่วนด้วย L H R ลบ ตัวค่า D O R เนี่ยครับ ก็สามารถตีความออกมาได้ สาม อย่างเหมือนกัน โดยที่ถ้าค่า D O R เท่ากับ หนึ่ง มันหมายถึงตัวการทดสอบนั้นเนี่ยไม่มีประโยชน์ในการวินิจฉัย ทำไมมันถึงไม่มีประโยชน์ล่ะ ก็เพราะว่าผลของ post test กับ pre test มันไม่เปลี่ยนแปลง มันก็เลยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วนถ้าค่า D O R ยิ่งมีค่ามาก ซึ่งในตัวของงานวิจัยเนี่ยครับ ค่า D O R เนี่ยมีค่ามากกว่า ยี่สิบ ซึ่งในที่นี้จะหมายถึงว่ามันมีประโยชน์ในการใช้งานทางคลินิกมาก ส่วนถ้าค่า D O R เนี่ยมันน้อยกว่า หนึ่ง มันจะหมายถึงประสิทธิภาพการวินิจฉัยเนี่ยให้ผลตรงกันข้าม ให้ผลตรงกันข้ามแล้วมันต่างจากเท่ากับ หนึ่ง ยังไง หรือมากกว่า หนึ่ง ยังไง ก็คือมันอาจจะต้องตีความไปใน way ย้อนกลับครับผม ส่วนมาตรวัดสุดท้ายคือค่า P P V หรือ Positive Predictive Value ค่า P P V เนี่ยมันคือโอกาสที่ผู้ป่วยเนี่ยจะเป็นโรคนั้นจริง ยิ่งค่า P P V สูง นั่นก็หมายถึงว่าเครื่องมือนั้นเนี่ยมีความจำเพาะต่อการวินิจฉัยโรคสูง และค่า N P V หรือ Negative Predictive Value ก็คือผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้เป็นโรคนั้นจริง ชัดเจนมากแค่ไหน โดยยิ่งที่ค่า N P V เนี่ยสูง ความแม่นยำแล้วก็ความไวเนี่ยก็จะสูงเช่นกันครับ หัวข้อถัดมาของเรา หัวข้อที่ สองจุดสี่ Technical Exposition หรือการบรรยายในเชิง Technical นะครับ ตัวในที่นี้ผู้วิจัยใช้โมเดลหลักเนาะก็คือตัวของ Hidden Markov Model นะครับ หรือ H M M โดยจะประกอบไปด้วย สอง stage คือ stage ปกติ แล้วก็ stage ที่ป่วยเป็นโรค sepsis โดยเราจะตีความให้กลุ่มที่ปกติเนี่ยเท่ากับ ศูนย์ ส่วนคนที่ป่วยเป็น sepsis เนี่ยจะเท่ากับ หนึ่ง หลังจากนั้นนะครับจะนำมาคำนวณความน่าจะเป็น โดยใช้การคำนวณแบบ Kernel Density Estimation หรือก็คือ H ค่า K D E S นะครับผม โดยเราจะสังเกตจากตัวแปรที่สังเกตได้ ซึ่งตัวข้อมูลนั้นก็คือข้อมูลของ Visual ครับผม Visual Sign เนี่ยทำไมเราถึงสังเกตลักษณะตรงนี้ เพราะว่าเราในฐานะที่เป็นคนวินิจฉัยอะเราไม่รู้เลยว่า เอ้ย ตอนนี้ผู้ป่วยเขาติดโรค หรือเขาเป็น sepsis หรือไม่เป็น sepsis เราไม่เห็นเราก็เลยต้องพิจารณาจากจาก Visual Sign แล้ว Visual Sign หรือสัญญาณชีพที่เราสามารถเห็นได้มันมีอะไรบ้าง ก็เช่น ชีพจร การหายใจ หรือ S I R S score นะครับ หลังจากนั้นก็จะนำมาพิจารณาจากค่า transition matrix ก็คือพิจารณาการเปลี่ยนแปลงจาก state หนึ่งไปอีก state หนึ่ง โดยในงานวิจัยนี้นะครับ ก็จะพิจารณาไปที่ตัวเคสที่เป็น case control กับ cases ก็คือคนที่ป่วยเป็น sepsis ดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงขนาดไหน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าอย่างสมมติเรา ตรวจความเปลี่ยนแปลงและพบว่าจากกลุ่ม control เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นกลุ่มเคสก็คือเปลี่ยนไปเป็นกลุ่มที่ป่วยเป็นโรค sepsis เนี่ยเท่ากับ หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ต่อชั่วโมง ก็คือเราจะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับ แต่มันก็จะต่างกันตรงที่ว่าในการที่เราพิจารณาตรงนี้เราไม่ได้ว่า classification ธรรมดา เราจะมีการ classification เทียบกับเวลา นั่นคือตัวหลักการทำงานของ Kernel Density Estimation ครับผม ต่อมาหัวข้อ สองจุดห้า Emission หรือ Observation Model ในตัวนี้ก็จะเป็นการหาความน่าจะเป็น โดยสำหรับแต่ละสถานการณ์ที่ซ่อนอยู่นะครับ โมเดลจะต้องรู้ว่าตัวสัญญาณชีพที่วัดได้เนี่ย ลักษณะสัญญาณแบบไหนควรจะตีความว่าแบบนี้คือผู้ป่วย ก็คือจะมีการเก็บข้อมูลก่อนนะครับ แล้วว่าลักษณะสัญญาณชีพประมาณนี้มีความน่าจะเป็นสูง จึงค่อยจัดคลาสจึงค่อยจัดคลาสให้ผู้ป่วยที่มีลักษณะสัญญาณชีพแบบนี้กลายเป็นผู้ป่วย sepsis โดยจากที่เราได้บอกไปหัวข้อ สองจุดสี่ นะครับว่าตัวเนี้ยเราใช้ Kernel Density Estimate เนี่ยในการคำนวณแล้วก็สร้าง Class Conditional Joint Probability Densities ของตัวชี้วัดทางชีววิทยาของ cohort ที่เป็น cases ก็คือคนที่ป่วยเป็นโรค sepsis แล้วก็ cohort ของคนที่เป็นโรค controls ก็คือในที่เนี้ยผู้วิจัยผู้วิจัยเนี่ยกำหนดให้กลุ่ม controls เป็นกลุ่มคนปกติ โดยตัวกลุ่มของ เค ดี อี เนี่ยครับมันเหมาะเมื่อใช้งานแบบไหน มันเหมาะเมื่อต้องการที่จะประมาณ distribution จริงของข้อมูลที่มันไม่อาจจะปกติได้ครับ ลักษณะนี้นะครับคือเราเทียบหาความน่าจะเป็นเทียบกับเวลาครับ โดยจากสูตรที่อาจารย์ได้เห็นแล้วก็ทุกคนได้เห็นตอนนี้เนี่ยก็หมายความว่าจะใช้ความน่าจะเป็นของสัญญาณชีพ ก็คือจากการคำนวณค่า เค ดี อี รวมกับโอกาสการเปลี่ยนแปลงหรือ transition ของ sepsis state เพื่อหา probability ว่าตอนนี้เนี่ยเป็น sepsis หรือไม่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปกันเลยครับ
ต่อมาจะเป็นการฝึก training และการทดสอบ validation นะครับ ซึ่งจะมีเป็น resubstitution versus repeat holdout ซึ่ง resubstitution estimate เนี่ยจะเป็นการฝึกและการทดสอบข้อมูลเนี่ยบนชุดข้อมูลเดิม ให้ผลแบบ maximum performance มักให้ค่าดีเกินจริง เพราะว่าโมเดลเนี่ยมีการจดจำข้อมูลมาก่อนแล้ว ส่วน repeat holdout estimate เนี่ยจะเป็นการฝึกและทดสอบข้อมูลของผู้ป่วย ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หรือว่าจะเรียกว่า unseen data ก็ได้ โดยจะแบ่งข้อมูลเป็น one fifth หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยเนี่ยจะถูก hold out เป็น test แล้ววนซ้ำ หนึ่งพัน ครั้ง เอาค่าเฉลี่ยที่ได้เนี่ยมาประเมินแบบ minimum performance ซึ่งจะได้ค่าที่จริงจังกว่า เพราะว่าเป็นการรักษา time series ของผู้ป่วยโดย hold out เป็นรายผู้ป่วยไม่ใช่รายชั่วโมง เหตุผลที่ใช้การ repeat hold out เนี่ยเพราะว่าข้อมูลเนี่ยเป็น time series ต่อเนื่อง การ hold out ตามผู้ป่วยจะไม่ทำลายความต่อเนื่องของลำดับเวลาในชุดฝึก และเป็นการประเมินที่เป็นธรรมมากขึ้นสำหรับการแก้ปัญหาแบบ sequential data ต่อไปก็จะเป็นการคำนวณแบบ posterior หรือเป็นการทำนายสถานะแบบ real time หลังจากได้ transition matrix หรือว่า matrix การเปลี่ยนแปลงสถานะ และ emission density หรือความหนาแน่นการส่งผ่านแล้วเนี่ย โมเดลนะจะคำนวณจะคำนวณ posterior probability หรือความน่าจะเป็นภายหลังของสถานะในชั่วโมงที่ T โดยใช้สมการ H M M Hidden Markov Model แบบ recursive แบบมี prior จากชั่วโมงก่อนหน้า แล้วจะมาทำการเป็น normalize เพื่อให้ได้สมการอัปเดตตามกฎของ Bayes โดยที่ T เนี่ย T S T จะแสดงถึงสถานะที่เวลา T ส่วน X T เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่สังเกตในชั่วโมงที่ T การเริ่มต้นเนี่ยต้องมี initial clinical guess สำหรับ prior อาจเป็นค่า chance หรือการประเมินจากข้อมูลคลินิก สรุปหน้าที่โมเดลอัปเดตเนี่ย ความน่าจะเป็นของสถานะของผู้ป่วยแบบชั่วโมงต่อชั่วโมง และให้ค่าความน่าจะเป็นเป็นผลลัพธ์ที่ใช้ตัดหรือว่าเป็น cut off เพื่อสร้าง R O C คำนวณ metric อื่น ๆ ส่วนต่อมาก็จะเป็น result หรือว่าผลลัพธ์นั่นเอง ซึ่งผลลัพธ์อันแรก สามจุดหนึ่ง เป็น Hidden Markov Model Transition Probability จากข้อมูลจริงเนี่ย ก็คือจะได้ว่าชั่วโมงที่ยังอยู่ในสถานะเดิมเนี่ย หรือว่าเรียกว่าสถานะศูนย์จะเป็น S I R Sepsis เปลี่ยนเป็น S I R Sepsis ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบหก ชั่วโมง ซึ่งจะถือว่าสถานะเนี้ยเป็นสถานะที่แบบว่ายังไม่มีอันตราย ส่วน Severe Sepsis กับ Septic Shock เปลี่ยนเป็น Same จะมีเวลาที่ พันห้าร้อยแปดสิบสาม ชั่วโมง ซึ่งสถานะเป็นสถานะที่มีความรุนแรงของอาการเกิดขึ้น ส่วนชั่วโมงที่เปลี่ยนสถานะ หรือเราจะเรียกว่าเคส ส่วนที่เป็นสถานะเดิมเนี่ย เราจะเรียกว่า control S I R S I R S sepsis เปลี่ยนเป็น Severe Sepsis Septic Shock เนี่ยอยู่ที่ หกสิบหก ส่วน Severe Sepsis กับ Septic Shock เปลี่ยนเป็น S I R S Sepsis ที่ เจ็ดสิบสี่ ดังนั้น Transition Probability จาก Control เป็น Case เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าสอง ส่วนจากเคสเปลี่ยนเป็น control เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่เจ็ด ต่อมาเป็น สามจุดสอง ก็คือจะเป็น resubstitution estimate results จะเป็น overall performance ก็คืออันแรกจะเป็น sensitivity โอกาสที่โมเดลเนี่ยจะวินิจฉัยถูกต้อง ถ้าผู้ป่วยเป็นโรคจริง จะมีอัตราความแม่นยำอยู่ที่ ห้าสิบเก้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาจะเป็น specificity โอกาสวินิจฉัยถูก ถ้าผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้เป็นโรคจริง ก็จะมีความแม่นยำอยู่ที่ หกสิบเอ็ดถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่อมาจะเป็น positive likelihood ratio หรือว่าการทำนายเคส ซึ่งเลขตรงนี้ยิ่งสูงเนี่ยจะยิ่งดี ต่อไปก็จะเป็น negative likelihood ratio ก็คือเป็นการทำนาย control เลขตรงนี้จะยิ่งต่ำยิ่งดี จะมีค่าอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง ศูนย์จุดหกหก ส่วนต่อไปจะเป็น เอ ซี เอ ยู ซี ประสิทธิภาพการจำแนกโดยรวม ก็ถ้าเกิดประสิทธิภาพการจำแนกโดยรวมเนี่ยจะมีค่าที่ดีมากก็คือจะอยู่ที่ หนึ่ง ซึ่งจากโมเดลเนี้ยจะมีค่าอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสาม ถึง ศูนย์จุดเก้าเก้า ซึ่งมีค่าใกล้เคียงกับ หนึ่ง มากๆ ก็คือประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเยี่ยม ส่วนต่อไปก็จะเป็น diagnostic odds ratio จะเป็น ratio หรือว่าสัดส่วนระหว่างเอ่อ positive likelihood ratio ส่วนด้วย negative likelihood ratio โดยค่าเนี่ยจะมีอยู่ที่ สองถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่าที่สูงเนี่ยแสดงถึงประสิทธิภาพการวินิจฉัยของโมเดลเนี่ยได้ดีเยี่ยม คือยิ่งค่าสูงก็คือจะจะบ่งบอกว่าโมเดลเนี้ยวินิจฉัยได้ดีเยี่ยมนั่นเอง
และต่อมานะคะก็คือใน discussion หรือว่าข้อคิดเห็นนั่นเอง ซึ่งเราจะมีส่วนนี้ไปทำไมนะ ก็คือหมายความว่าส่วนของ discussion เนี่ยมันจะเป็นการบอกในๆว่าผลเหล่านั้นบอกอะไรได้เกี่ยวกับโมเดล Hidden Markov Model ที่ใช้ในการตรวจ sepsis นั่นเอง ก็คือเราเนี่ยจะไม่ได้เอาข้อมูลแบบที่เป็นเชิงสถิติมากมายนะเอามาพูดในส่วนนี้ แต่ว่าเราจะเป็นการพรรณนาว่า โอเค ผลที่เราได้มาแล้วนั้นเนี่ย มันมีการบอกค่าอะไรบ้าง หรือมันเป็นการแบบบอกอะไรได้บ้างในส่วนของ Hidden Markov Model นั่นเอง ซึ่งข้อคิดเห็นข้อที่หนึ่งเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าอ่าเป็นการประเมินผลของโมเดล ซึ่งจะเห็นว่าผลของการทำนายโมเดลนี้เนี่ยมีคุณภาพที่กว้างมาก กว้างมากที่นี้เนี่ยหมายความว่าอะไร อ่ะ ดูจากตัวอย่างได้เลยค่ะ ก็คือตัวอย่างที่หนึ่ง sensitivity อยู่ที่ ห้าสิบเก้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แค่ตัวแรกเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วถูกต้องไหมคะ ตัวที่สอง specificity อยู่ที่ หกสิบเอ็ดถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าเปอร์เซ็นต์ต่ำๆเนี่ยมันจะเป็น feel เหมือนการที่เราเดาผลข้อมูล แต่ว่าถ้าเปอร์เซ็นต์มันสูงขึ้นเนี่ยหมายความว่าผลเนี่ยเริ่มดีแล้วก็ใช้ได้ แล้วต่อมาเป็นค่าของ เอ ยู ซี อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสาม ถึง ศูนย์จุดเก้าเก้า ก็ค่อนข้างกว้างเหมือนกัน ทำให้เห็นว่าบางค่าเนี่ยมีความแม่นยำที่ต่ำ แต่บางครั้งที่เรามีการวัดครั้งต่อมาเนี่ยก็คือความแม่นยำเนี่ยก็จะสูงขึ้น มันมีความไม่แน่นอนค่ะ หรือว่าไม่เสถียรนั่นเอง ต่อมาคือค่า ดี โอ อาร์ อยู่ที่ สอง ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ โอ้โห กว้างมาก ๆ เลยทีเดียว เนี่ยบางครั้งก็ทำให้แบบแม่นยำต่ำ บางครั้งก็แม่นยำสูง และค่าสุดท้ายนะคือก็คือค่า likelihood ratio ก็บางค่าเนี่ยก็จะได้ต่ำมาก ไอ้ค่าที่ต่ำมากเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีผลต่อการตัดสินใจทางการแพทย์เท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าค่าที่สูงๆเนี่ยก็โอเคก็สามารถช่วยในการตัดสินใจทางการแพทย์ได้จริงเหมือนกันค่ะ จะเห็นได้ว่าค่าแต่ละค่าที่พูดพูดมาเนี่ยมีความทั้งแม่นยำแล้วก็ไม่แม่นยำเนาะ แล้วก็สาเหตุที่มันทำให้โมเดลนี้เนี่ยมีความที่ไม่เสถียรเท่าไหร่ ก็เพราะว่า หนึ่ง เลยค่ะ เรามีการจัดกลุ่มผู้ป่วยที่เป็น sepsis เนี่ยยาก สอง อาการของผู้ป่วยที่เป็น sepsis เนี่ยมีความไม่ชัดเจนค่ะ เนื่องจากย้อนกลับไปที่ส่วนของ introduction เนาะ อาการของผู้ป่วยเนี่ยมันก็จะมีทั้งมีไข้บ้างนู่นนี่นั่นบ้าง ซึ่งอาการในที่เนี่ยมันจะไม่ชัดเจนขนาดนั้น สาม. ผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยมีอาการเข้าข่ายหลายกลุ่ม จากที่อ้างอิงใน introduction มาเหมือนกันเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าอาการในการเป็น sepsis เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สี่ อาการด้วยกัน ถ้าเป็น สาม ใน สี่ เนี่ยก็จะถือว่าเป็น sepsis แล้ว ต่อมาคือข้อคิดเห็นข้อที่ สอง ค่ะ หรือว่าเป็นข้อจำกัดและวิธีการสร้างโมเดล ซึ่งข้อจำกัดที่เนี้ยมันหมายถึงในตอนแรกเนี่ย การเป็น sepsis มันจะมีทั้งหมด สี่ ระยะด้วยกัน ซึ่ง สี่ ระยะเนี่ยมันมีความเป็น universal เนาะ แต่ว่าพอเราจะเอามาใส่ในตัวโมเดลเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนจาก สี่ เป็น สอง โมเดล เพื่อให้ลดปัญหา overfitting แล้วก็ลดปัญหา local maxima เวลาคำนวณ likelihood นั่นเอง ซึ่งโอเคค่ะ ถ้าเราลดจาก สี่ พารามิเตอร์เป็น สอง พารามิเตอร์แล้วเนี่ย มันมันลดปัญหาเหล่านั้นก็จริง แต่ว่ามันก็จะเพิ่มปัญหาเหมือนกัน เพราะว่ามันจะมีความละเอียดของข้อมูลที่น้อยลง ซึ่งจะเห็นได้ชัดๆเลยเนี่ยว่า ข้อจำกัดในการใช้โมเดลเนี้ยคือ หนึ่ง. ตอนที่มีการไปตรวจวัดของงานวิจัยเนี่ยนะคะ เขาเอาผู้ป่วยในที่เป็น sepsis เนี่ยมาแค่ สามสิบหก คน ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่ค่อนข้างน้อยในการเอามา training สอง. Hidden state บางชั่วโมงเนี่ยมีการ label ผิด สาม. ผล repeated hold out ให้ค่าที่ worst case ที่ต่ำมาก ๆ ทำให้ภาพรวมโมเดลเนี่ยมันดูไม่เสถียรนั่นเอง และมากันที่หัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือหัวข้อของ conclusion หรือว่าผลสรุปนั่นเอง ซึ่งผลสรุปในที่นี้เนี่ย ก็จะได้ทั้งหมด สี่ ข้อสรุปด้วยกัน ก็คือข้อสรุปที่ หนึ่ง Hidden Markov Model นะคะ ก็จะเป็นโมเดลที่เหมาะสำหรับการติดตาม sepsis state ใน ไอ ซี ยู แบบเวลาต่อเนื่องค่ะ หรือว่าเป็น time series นั่นเอง ก็คือการนับผู้ป่วยตั้งแต่ระยะแรกๆ จนถึงระยะสุดท้าย ไม่ไม่ได้หมายถึงระยะสุดท้ายที่ใกล้ตายนะคะ แต่หมายถึงระยะสุดท้ายในการรักษา ข้อสรุปข้อที่ สอง ก็คือเป็น Hidden Markov Model เนี่ย เป็นการให้ข้อมูลเชิงความน่าจะเป็นที่สามารถที่บางทีสามารถช่วยในการตัดสินใจของแพทย์ได้ค่ะ และข้อสรุปข้อที่ สาม นะคะ ถ้าเราต้องการขยาย Data Set และปรับเลือกตัวแปรให้แม่นยำขึ้น และข้อสุดท้ายข้อที่ สี่ ก็คืออ่า Hidden Markov Model นะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่เสถียรขนาดนั้น แต่ว่ามันถือว่าเป็นก้าวแรกในการทำระบบ Decision Support สำหรับการทำงานทางการแพทย์นั่นเอง และวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรา Hidden Markov Model มีทั้งหมด สี่ คนด้วยกัน ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ